สำหรับใครที่หาแอปจำลองมือถือ ผมขอแนะนำ LDPlayer ที่สามารถเล่นเกมบน พี ซี ได้เหมือนมือถือ ซึ่งผมก็ใช้เล่นเกมทุกๆเกมในช่องนะครับ ทางแอปภาพสวยและไม่กระตุกอีกด้วย ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปสามารถไปโหลดกันได้เลย
สำหรับคนที่หาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ Wisdom Top Up ที่ถูกกว่าเติมเอง และมีเกมมากมายอาทิเช่น มหาเวทผนึกมาร Soul Land New World Valorant อาร์ โอ วี ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการเติมเกมด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือกดลิงก์ด้านล่างของเราได้เลย
กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land New World กับผม เอ็น ที Channel นะฮะ คลิปก่อนๆนะครับผมผมบอกพิกัดเกี่ยวกับเรื่องผนึกของวิญญาณจิตเทพใช่ไหมรวมถึงบอกพิกัดสำหรับคัมภีร์สีทองนะครับวันนี้เราจะมาบอกเกี่ยวกับภารกิจกันบ้างดีกว่าครับผมเออซึ่งภารกิจนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้นะแต่ละแผนที่เนี่ยทุกๆเมืองนะครับผมมันจะมีภารกิจให้เราทำด้วยเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นในการหากล่องนะครับผมหรือถอดรหัสสมบัติผลึกจิตเทพซิลหลัวนะครับผมหรือว่ามหัศจรรย์หรือว่ารางวัลอื่นๆนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมเราขออนุญาตโฟกัสที่คำว่ามหัศจรรย์กันก่อนละกันนะครับผมเราจะบอกเกี่ยวกับ quest พวกนี้หมดเลยละกันนะครับว่าแหล่งเป้าหมายหรือว่าพิกัดแต่ละอันเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะฮะสามเมืองที่ผมจะพาไปคือหนัวติงสั่วทัวแล้วก็เทียนโตละกันนะครับผมสามเมืองนี้เนาะแล้วก็จะบอกเกี่ยวกับในการกระตุ้นของแต่ละภารกิจให้ละกันนะครับผม เริ่มที่หนัวติงกันก่อนนะจ๊ะการกลับบ้านนะครับผมก็คือการที่เรานะครับผมต้องไปกระตุ้นไปพูดคุยเกี่ยวกับหญิงชารานะครับผมซึ่งพิกัดคือ ห้าศูนย์หกสองหกแปด ละกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดทีเดียวเลยละกันนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นพิกัดให้แบบตุ้มเดียวเลยละกันนะครับเพื่อนๆจะได้แคปทีเดียวเนาะ ต่อไปผมปัญหาของแอนดี้นะครับผมไม่ได้ไปกระตุ้นกับคนชื่อแอนดี้นะครับแต่ต้องไปพูดคุยกับคนชื่ออันตี้นั่นเองนะครับผมเพื่อนร่วมชั้นของโรงเรียนหนวดติงนะและอย่างต่อไปผมคือการคุ้มครองสัตว์ครับการคุ้มครองสัตว์เนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันจะมีถึงสามที่เลยละกันนะครับซึ่งเราเนี่ยต้องไปปลดล็อกนะครับผมหรือว่าไปช่วยสัตว์เนี่ยสามตัวนะฮะ ถึงเราจะสามารถทำภารกิจตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้ยากนะครับผมเพราะว่าพิกัดผมมีให้หมดแล้วทั้งสามตัวรวมถึงอย่างสุดท้ายเลยละกันนะครับผมคือเกมที่ยุติธรรมนะครับผมวิธีกระตุ้นก็เหมือนตัวอื่นๆเลยนะผมก็ต้องไปพูดคุยเกี่ยวกับเขาก่อนละกันนะฮะถึงเขาจะทำให้เรานะครับผมมีภารกิจมาเพิ่มเติมนั่นเองนะจ๊ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นของหนวดติงนะครับผมทั้งหมดพิกัดทั้งหมดเลยผมขึ้นให้ตามนี้เลยละกันนะครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับภารกิจนะครับผมซึ่งอาจจะมีภาพประกอบให้ดูเล็กๆน้อยๆละกันนะครับผมต่อไปครับผมมาอยู่กันที่เมืองสั่วทัวกันบ้างดีกว่าละกันนะครับผม เริ่มที่อันแรกเลยละกันนะผมภารกิจที่ทุกคนน่าจะสงสัยคือสมบัติลับเอ้ยสมบัติสมบัติลับของถ้ำหมาป่าละกันนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่มีภารกิจหรือต้องไม่พูดคุยกับใครนะทุกคนนะแต่มันจะขึ้นมาให้กับเราทำเองเลยนะครับผมแบบอัตโนมัตินะครับผม sub quest นี้นะอยู่ที่มุมซ้ายนะครับผมซึ่งมันจะเกิดก็ต่อเมื่อเราเลเวลที่ สี่สิบแปด นะฮะเออสำหรับภารกิจนี้นะครับผมถ้าใครยังไม่ สี่สิบแปด ก็อาจจะยังไม่ได้ทำนะฮะเออแล้วต่อไปผมภารกิจที่ไม่ใช่คนงานนะครับผมก็เป็นการจับโจรใช่ไหมซึ่งการจับโจรเนี่ยก็เหมือนเดิมครับผมอันนี้น่าจะมีให้ทำอยู่แล้วแหละคือการไปพูดคุยกับไอ้คนข้างหลังนะครับผมถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นคุยกับไอ้แม่ค้าผลไม้แล้วก็คุยกับเจ้านายอะไรทุกอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะฮะแต่ภารกิจนี้น่าจะไม่ค่อยยากครับโอเคครับผมเรามาต่อกันดีกว่าผมน้ำนำโชคและแมวครับผมซึ่งอันนี้ผมก็มีพิกัดให้แล้วนะครับผมรวมถึงนี่เลยผมสิ่งที่ไม่มีเจ้าของนะครับอันนี้ผมก็มีให้แล้วนะผมเป็นการที่จะเปิดสมบัตินะครับผมตามที่มันบอกเลยแล้วก็ราชากินแตงคืออะไรวะเนี่ยราชากินแตงก็จะมีให้เหมือนกันแล้วกันนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมเราต้องไปพูดคุยกับพี่น้องที่เขาขายแตงแล้วกันนะครับผมรวมถึงก็จะมีเพ้อฝันด้วยนะครับผมก็คือเมืองสวนทัวสถานที่ที่พบอาจจะเป็นการที่ทุกสาขาอาชีพอันนี้ก็มีให้อยู่แล้วรวมถึงริงบาปูนแทนคุณนะครับผมก็จะมีให้หมดเลยละกันนะครับผมในการที่ บอกพิกัดนะฮะแล้วก็อารมณ์เด็กแปรปรวนรวมถึงโชคลาภเนี่ยผมก็จะมีให้หมดเลยละกันนะครับผมซึ่งทั้งหมดนี้ผมจะขึ้นให้ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับพิกัดของแต่ละภารกิจให้ทำนะโอเคและต่อไปครับผมเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมไปกันที่เขตเมืองเทียนโตกันบ้างดีกว่าครับผมนี่เลยมาต่อกันที่อันนี้ดีกว่าครับผมเริ่มจากอันแรกนะผมก็คือบินรักนะครับผมความรักบินได้อะไรทำนองนั้นนะฮะ ก็คือมีชายหนุ่มคนหนึ่งครับผมชื่อปาร์เกอร์ในเมืองเทียนโตที่ดูเศร้าตลอดทั้งวันนะครับผมอันนี้เหมือนเราไปจีบสาวให้ปะเนี่ย และรวมถึงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลางวันและกลางคืนหรือเดินทางอันยิ่งใหญ่มหัศจรรย์ของผู้เป็นเซียนแพ็คขนปุยเมโลดี้นักสืบโต้หลัวนะครับผมเทียนโตเทียนโตนะครับผมหรือว่ามันฝึกทหารนะครับผมเปลี่ยนแปลงเคมีเปลี่ยนแปลงสัตว์เปลี่ยนแปลงร่างสองสิ่งสวยงามหมาป่าอะไรพวกนี้ผมมีให้หมดเลยละกันนะผมเกี่ยวกับพิกัดนะครับผมซึ่งพิกัดทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตามนี้เลยละกันนะฮะเพื่อนๆก็ลองไปหาดูละกันนะครับผมซึ่งเมืองนี้นะครับผมบางภารกิจเนี่ยเราก็ต้องไปหาสองพิกัดนะครับผมอย่างเช่นเราทำอันนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องไปทำอันนั้นต่อนะครับซึ่งผมก็จะมีพิกัดให้หมดเลยรวมถึงอีกโหมดหนึ่งเลยนะครับผมคือซ้อมทหารนะฮะก็จะเป็นในหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันก็ต้องรอ reset ของแบบรายวันจริงๆเลยนะครับผมไม่สามารถทำพร้อมกันได้นะแล้วก็จะมีบางอันนะครับผมที่ต้องรอเลเวลด้วยนะผมไม่ว่าจะเป็นเลเวลห้าสิบเวลสามสิบแปดเวลสี่สิบอะไรพวกนี้นะอ่าซึ่งวิดีโอวันนี้ผมก็จะเป็นทั้งหมดนะผมที่ผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาบอกเกี่ยวกับพิกัดภารกิจมหัศจรรย์ของทั้งสามเมืองละกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนั่วติงสั่วทัวแล้วก็เทียนโตนะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้พิกัดอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันนะครับผม ผมก็จะไปจัดทำให้ละกันเนาะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ผมแล้วก็กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผม กดไลค์เยอะๆเนี่ยผมก็จะยิ่งไปหาข้อมูลมาให้ละกันนะครับผมแล้วก็จะได้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้อีกเนาะโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้าครับคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละนะฮะแล้วเจอกันบ๊ายบายจ้า
Think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.